สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีคลิปความรู้เรื่อง Action Verbs มาให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ ฝึกพูด ฝึกสะกดตาม แล้วพูดตามนะคะ จำความหมายให้ได้ ถ้านักเรียนเข้าใจ นักเรียนจะนำไปใช้ได้ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เรามาดูความรู้เกี่ยวกับ Action Verb ก่อนนะคะเด็กๆ คำว่า Action หมายถึง การกระทำหรือการแสดงท่าทางต่างๆนะคะ ส่วน verb หรือคำกริยา หมายถึงคำหรือกลุ่มคำที่บรรยายการกระทำ เช่น การเดิน นั่ง วิ่ง กระโดด นะคะ เป็นต้น รวมแล้ว Action Verb หมายถึงคำกริยาที่บอกการกระทำหรือการแสดงท่าทางต่างๆ นั่นเอง Vocabulary of the action verb เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการแสดงท่าทางต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆสะกดแล้วก็บอกความหมายนะคะ พร้อมค่ะ S I T sit นั่ง S T A N D stand ยืน W A L K walk เดิน R U N run วิ่ง J U M P jump กระโดด S I N G sing ร้องเพลง L O O K look ดูหรือมอง D R A W draw วาด T R A C E trace ลากเส้น ทีนี้รอบที่สองค่ะเด็กๆ มาฝึกอ่านคำศัพท์กับความหมายอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมค่ะ Sit นั่ง Stand ยืน Walk เดิน Run วิ่ง Jump กระโดด Sing ร้องเพลง Look ดูหรือมอง Draw วาด Trace ลากเส้น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พูดได้ เข้าใจความหมาย สะกดคำได้หรือเปล่าคะ สำหรับวันนี้คุณครูยังไม่มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนฝึกพูด ฝึกอ่าน และจำความหมายของคำให้ได้ คำที่เป็น Action Verbs นะคะ แล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ